สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ ป้าเปียกพามาดูคุณลุง โอเค วันนี้ป้าพามาดูคุณลุงมา ฝึกขับรถให้กับพี่ป้อมนะคะ ความจริงพี่ป้อมก็เคยขับรถอีกคันหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้ พี่ป้อมจะมาขับรถคันนี้ ซึ่งมันแตกต่างจากคันก่อนตรงเกียร์รถนะคะ อันนี้ป้าก็พามาดูไป
อันนี้คือเบรกมือที่บ่คือเบรกตัวนั้นนั่น
เราไปลุ้นกันนะคะ ไปลุ้นพี่ปอมกันอยู่ที่ใต้ร่มไม้ตรงนี้นะคะ
ลงมา
จำเอาดีๆนะลูกเด้อ อุ้ยเรามาลุ้นกัน ตรงที่ใต้ร่มไม้นี้เนาะ โอ้โหใต้ร่มไม้นี่ก็มีใบไม้มันมีศาลาด้วยนะตรงนั้นแต่ว่า ป้าจะไม่พาไป อยู่ตรงศาลาหรอกอยู่ใต้ร่มไม้นี่แหละเนาะเป็นสบายดีจะได้เห็นด้วยนะคะ นี่ป้าพามาอยู่ใต้ร่มไม้นี้ จะได้เห็น เมื่อสักครู่นี้ที่นี่เป็นสนามโรงเรียนนะคะ ก็ไปขออนุญาตท่านผอ. ท่านผอ.ก็ใจดีมากเลยนะก็อนุญาตให้เราที่จะฝึกซ้อมมือ กันก่อนนะคะให้น้องปอมทำความรู้จักกับรถคันนี้เนื่องจากว่าไม่ได้ขับเป็นเวลานานเนาะ ก็เคยไปฝึกขับ นานแล้วนะคะตั้งแต่อยู่ม.ต้นนะคะ คุณตาก็พาไปจับรถอีกคันหนึ่ง นะคะ ก็ แต่พอรถคันนี้มันเป็นเกียร์คนละอย่างเนาะ มันมีเกียร์ไม่เหมือนกันแล้วก็เกียร์ถอยมันก็จะไม่เหมือนกัน นะคะก็เลยต้องมาฝึกซ้อมมือก่อน ที่จะไป ออกไปที่ถนนใหญ่เนาะ ออกไปที่ถนนใหญ่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าพี่ปอมก็ขับไปหลายอำเภอมาแล้วที่คุณลุงสอนครั้งก่อนเนาะ แต่ตอนนี้ก็เป็นรถนั่นแหละเหมือนที่ป้าเรียนให้ทราบรถมันคนละอย่างกัน เราก็ต้อง ฝึกซ้อมเพื่อความไม่ประมาทเนาะ พี่ปอมก็ หลานนะคะจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วคุณลุงก็อยากจะให้หลานสอบใบขับขี่ นะคะก็เลยมาซ้อมมือก่อน เดี๋ยวก็ต้องพาไปเรียนในสนามที่เขาฝึกสอนรถยนต์นะคะแต่ยังไงก็ มีเวลาก็มาซ้อมมือกันอยู่ใกล้บ้านก่อนเนาะ เอ้ยป้าจะหลบมุมไหนดีวะเนี่ย <laughs> จะถอยหลังหรือจะเดินหน้าเนี่ย <laughs> ถ้าจะเดินหน้านะต้องหลบมามุมนี้ก่อนใช่ไหม ถ้าเขาจะเดินหน้าเราจะต้องหลบมามุมนี้ จะเดินหน้าจะถอยหลังก็ได้มุมนี้นะคะ ป้าก็มาลุ้นนะคะ มาลุ้นมาให้กำลังใจหลาน ก็อยากจะเก็บภาพมาฝากด้วยนะคะ ลุ้นมากๆเลย อ๋อ คุณตาพาถอยหลังโยกถอยหลังก่อน เพราะว่ามันจะแตกต่างกันกับรถคันก่อนก็ตรงเกียร์ถอยหลังนี่แหละนะคะ สำหรับเดินหน้าน่าจะไม่มีปัญหาเนาะ เพราะว่าพี่ปอมก็เคยขับมาแล้วนะคะ เดิน คุณตาให้ถอยหลัง แล้วก็น่าจะให้เดินหน้าคราวนี้ ให้ถอยหลัง แล้วก็น่าจะให้เดินหน้าอ้อม อุ้ยป้าเปียกก็เป็นคนพากสิเนาะ <laughs> ยายเปียกก็เป็นคนพากนะคะ เอา <laughs> เดินหน้าแล้วก็อ้อมโค้งนะคะ ตีโค้ง คุณตาก็เห็นว่าน้องปอมเคยขับแล้วก็ให้ขับเลยนะคะ ไม่ได้ขับให้ดู มันไม่ใช่ขั้นตอนสอนครั้งแรกเนาะ ก็ไม่ได้พาขับให้ดู แต่ว่าคุณตาก็ให้ขึ้นรถ แล้วก็ให้ปฏิบัติจริงเลยนะคะ ให้ปฏิบัติจริง คุณตาน่าจะพาอ้อมก่อน พาอ้อมวิ่งรอบสนามก่อนที่จะฝึกถอยหน้าถอยหลังนะคะ ฝึกถอยยาวๆ ตอนนี้ก็เป็นแบบตีโค้งนะคะ ตอนนี้พี่ปอมขับแบบตีโค้ง ต้องตีโค้งให้คล่องมือก่อนด้วยนะคะ ว้าว มาแล้ว มาแล้ว เราจะหลบมุมไหน หลบมุมไหนดีเนี่ย หลบมุมไหนดี <laughs> เราจะหลบมุมไหนดีพี่น้อง ไม่รู้พี่ปอมจะขับมายาวถึงไหนเนี่ย ฮะ จะขับยาวถึงไหนจึงจะตีโค้งเนี่ย <laughs> ยายหลบตรงนี้ก่อนดีกว่าว่ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัย หลบมามุมนี้ก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> ว้าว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 ลุ้นพี่ปอมถอยยาวๆเลย อุ้ยคุณลุงให้ถอยคุณตาพาพี่ปอมถอยยาวๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ไปเลย ไปเลย ไปโลด ไปโลดนะ โอ้โห คุณตาให้พี่ปอมถอยยาวๆเลย ลุ้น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 ถอยหลังเดินหน้า ตีโค้ง เลี้ยวโค้งนะคะ ถ้าป้าก็เคยไปเรียนขับรถ แต่ป้าไม่กล้าขับเนาะ มันใจไม่กล้า คุณลุงไม่ให้ขับ ทีนี้ก็ไม่ได้ขับเลยสักที คุณครูฝึกที่สนามเขาบอกว่าถ้าถอยรถเดินหน้าจอดรถ เลี้ยวโค้งที่ติดไฟแดง จอดรถติดไฟแดงเป็น เขาก็มีสมมุติฐานเขาก็มีสมมุติให้นะคะมีสนามให้เราสมมุติว่าติดไฟแดงไม่ใช่สมมุติฐาน เราก็สมมุติว่าเราไปติดไฟแดงนะที่สนามของเขาก็มีให้เราฝึกหมดเลยนะคะ ไปติดไฟแดงจอดรถเป็นไหมชะลอรถจอดเป็นไหม ถอยหลังตรงไหมดูกระจกเป็นไหมกระจกหน้ากระจกหลังถ้าเท่านี้แหละถ้าทำเป็นสิ่งที่ว่ามานี้ก็คือขับได้เลย ไม่ต้องกลัวครูฝึกก็บอกป้าแบบนี้นะแต่ป้าก็ใจไม่กล้าอยู่ดีเลย <laughs> เป็นเพราะคุณลุงด้วย คุณลุงไม่ให้ป้าเปียกขับบอกว่าสามีก็ขับได้ลูกอะไรก็ขับได้หมด นั่งอยู่เฉยๆเป็นคุณนายไปเถอะนะเขาก็ว่าอย่างนี้นะคะ คราวนี้ก็น่าจะเป็นการตีโค้งนะคะพอถอยหลังได้แล้วก็ตีโค้งนะคะ นี่นะคะโค้งไป โค้งไปท่านผอ.บอกว่าให้อยู่ในริมสนามนี้ได้แต่ตรงกลางของเพื่อนจะมีสายยางอะไรแบบนี้เนาะ ก็ พี่ปอมก็น่าจะทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะคะเพราะว่าเคยขับมาแล้วแต่ไม่ใช่คันนี้ ซึ่งความแตกต่างอยู่ตรงเกียร์รถเหมือนที่ป้าบอกนะคะความแตกต่างอยู่ตรงเกียร์รถนะคะ ความเร็วก็ยังไม่ให้เร็วมากนะคะยังไม่ต้องเร็วมากนะเอาไปไหนล่ะ นายผอ.บอกว่าไม่ให้ไป ที่กลางสนาม แต่ไปตามริม แล้วก็มุมโน้นทางโรงเรียนเพื่อนก็กำลังปรับ พื้นที่คล้ายๆกับเหมือนกับว่าจะทำถนนรอบหรือว่า ทำถนนรอบหรือว่าจะทำที่ปลูกดอกไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ตอนนี้ มีคุณครู เหมือนจะเดินออกมา บอกแต่ทำไมคุณลุงไปทางโน้น ลุ้นๆนะคะ ว่าคุณลุง จะไปยังไงอีกนะคะ โอ้เดี๋ยวจะต้องไปบอกก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ